ความไหมน้องอยากฟ้องดำเนินคดีอาญาไหมในข้อหาที่เขามาข่มขู่ เราก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้อยากจะเอาเรื่องอะไรเลยทุกอย่างทั้งหมดที่หนูโพสต์ไปเพราะหนูเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองเท่านั้นค่ะเกาะยาวน้อยยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวอยู่ไม่มีการเบนการท่องเที่ยวแต่อย่างใดเลยเรามีปัญหากับตัวบุคคล
แล้วก็ต้องขอบคุณ
และประสบการณ์บางอย่างที่เราได้รับ
ทีนี้ไอ้คำว่ามาขู่ฆ่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันเกิดหลังจากที่แก๊งของคุณจอยเนี่ยกลับมาที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งตอน2
อืม
ทุ่ม
ค่ะ
ก็มีการโต้เถียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วฝั่งโรงแรมเนี่ยก็พูดประโยคหนึ่งที่ดูเป็นการข่มขู่เอาชีวิต
อืม
คุณจอยก็เลยไลฟ์เหมือนที่เราเห็นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลทางโรงแรมเองก็ยอมรับนะหลังจากที่เช้าวันต่อมาเขาได้ไปตกลงกันที่สน.แล้วเรื่องราวก็จบลงเท่านี้
อืม ใช
มีการจ่ายค่าอาหารกันแล้วก็เคลียร์กันแล้วเรียบร้อย
่ ใช่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่นำมาแชร์มาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะมาที่อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะที่เป็น